สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista clinic นะคะ สาขาห้วยขวางรัชดานะคะ พบกับรันในวันนี้ก็ต้องมีเคสปังๆอยู่แล้วสำหรับสาขารัชดานะคะ เห็นสวยๆอย่างนี้ปังๆอย่างนี้เพิ่งลงมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องแนะนำตัวนิดนึงชื่อคุณอะไรคะ
นุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยนะคะ วันนี้มาทำอะไรคะ
ค่ะ ทำจมูกค่ะ
เสริมจมูก อันนี้ลองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำนะคะก็คือเราอยากได้ทรงโด่งๆเลยใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ลองปลายเนื้อเยื่อเทียม
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ก็คือเรามีสันอยู่แล้วก็คืออยากได้ปลายพุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ถูกใจ <chuckles> ใช่ค่ะ
ถูกใจใช่ไหมคะ ต้องแอบกระซิบเลยว่านี่เพิ่งลงมาเสร็จสดๆร้อนๆเลยจากห้องผ่าตัด
<chuckles> ค่ะ
หายตื่นเต้นหรือยังคะ
ก็ตอนแรกกลัวนะกลัวจะเจ็บ
นะค่ะ
แต่มันเจ็บแค่ตอนยาชา
ตอนฉีดยาชานิดนึ่ง
ใช ค่ะนิดนึงพอหลังจากนั้นก็ชิลเลยนอน
ไม่เจ็บแล้วยิ่งนั่งฟังเพลงนอนฟังเพลงแบบเพลินๆกับอาจารย์ธนคมด้วย
ไม่เจ็บเลย ใช่ค่ะใช่ครั้งแรกว่าแบบกลัวคิดกลัวอยู่พอทำไม่เจ็บเลย
โอ้โห ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะโหปัง่มากแล้วนะคะ
ใช <chuckles>
สำหรับเคสคุณนุ้ยนะคะรันจะแจ้งเลยนะคะว่าเป็นเคสนะคะ
ค่ะ
เสริมจมูกนะคะ แล้วก็ตะไบฮามนะคะ
ค่ะ
ราคานะคะ ตะไบฮามจะอยู่ที่ 5,000 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เสริมจมูกนะคะ จะอยู่ที่ 14,900 บาท ราคาปังขนาดนี้ รีบๆมาเลยนะคะที่
อืม
Arista Clinic นะคะ
ค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่า 7 วันนะคะ มาถอดเฝือกออกแล้ว หลังทำไปแล้วจะเป็นยังไงภายใน 7 วันนะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะทางเพจ Arista Clinic นะคะ ใครนะคะที่แบบว่าตอนนี้เนาะสนใจอยากจะทำจมูก
ค่ะ
เสริมจมูก เสริมหน้าอกนะคะ ตัดไหมโบท็อกอะไรเงี้ยเยอะมากเนาะร้อยไหม
อืมค่ะ
V shape อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อมาทาง Arista Clinic ได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะว่ารันจะไปสัมภาษณ์ใคร แล้วใครจะมาให้รันสัมภาษณ์นะคะ รอติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณนุ้ยมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ